เรื่องปิดหนี้บัญชีกรรมนี้ เป็นเรื่องวิบากกรรมของคุณอุ้มดิน เหล่าประเสริฐ อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม บ้านสะอาด ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น คุณอุ้มดินได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เมื่อตอนเป็นเด็กก็กินอาหารธรรมดาเหมือนกับชาวบ้านเขากินกัน คือจะกินต้มกินแกง โดยที่ไม่กินลาบกินก้อยดิบๆเลยสักครั้ง เพราะเห็นเขากินลาบดิบกินก้อยดิบ ที่เป็นเลือดเนื้อดิบๆ ก็เกิดความกลัว กลัวกลิ่นความคาวเลือดของเนื้อเขา พออายุได้เจ็ดขวบ พี่ชายบอกว่า ทำไมมึงไม่กินลาบกินก้อยดิบเหมือนกู มึงไม่รู้หรอว่านี่คืออาหารแซ่บสุดแสนจะอร่อย ถ้ามึงไม่กินก้อยนี้ ก็แปลว่ามึงเสียชาติเกิด พี่ชายก็คะยั้นคะยอให้กิน แต่ตอนนั้นผมก็ไม่กล้ากินอยู่ดี ต่อมาอายุแปดขวบ พี่ชายก็คะยั้นคะยอให้ผมลองชิมดูอีก ว่าเอาน่า เดี๋ยวมึงก็จะติดใจนะ ตอนนั้นก็คิดว่า ถ้ามันไม่แซ่บ ทำไมเขากินหน้าตาเฉยอย่างนั้นล่ะ ลองชิมดูสักนิดนะ ผมก็จะลองชิมดู ชิมแล้วปรากฏว่ารสชาติก็อร่อยดี ผมลองกินครั้งแรกติดใจเลยล่ะ หลังจากวันนั้นมา อาหารจำพวกก้อยดิบๆ ไม่ว่าจะเป็นก้อยเนื้อ ก้อยวัวควาย ก้อยหอย ก้อยปลา ผมก็จะกินหมด เมื่ออายุได้ สิบสองถึงสิบหก ปี ในขณะที่ผมลงไปอาบน้ำ ไม่ว่าจะเป็นห้วยหรือหนอง ผมก็จะงมเอากุ้ง งมเอาหอย งมเอาปู พองมขึ้นมาได้ ผมก็จะจับใส่ปากเคี้ยวกินดิบๆเลย เรียกว่าติดใจในรสอาหารจำเนื้อพวกดิบๆนี้ ถ้ากินอาหารจำก้อยเนื้อ หรือจำพวกตับ เครื่องในวัว หรือเครื่องในควายที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ ผมก็จะเคี้ยวยังไงมันก็ไม่แหลก ผมก็จะไปบังคับกลืนมันลงไปในท้อง จนมีเสียงดังอึก และผมก็ชอบกินทีละมากๆเลย ผมกินแต่ละครั้งนั้น คนอื่นเขาพากันกินจนอิ่มหมดแล้ว แต่ทว่าผมกินไม่รู้จักอิ่ม เรียกว่ากินได้ไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าท้องมันเต็มมาถึงคอหอย แต่ปากมันยังอยากกินอยู่ น้ำลายไหลยืดอยู่ตลอดเวลา เมื่อกินรู้สึกว่าไม่มีท้องไส้ใส่ ผมก็จะหยุดกินไปเฉยๆอย่างนั้น ทั้งๆที่ปากมันอยากจะอยู่ พอผมหยุดกิน ตอนนี้ละคุณเอ๋ย เห็นชัดเลย ผลของวิบากกรรมในการกินครั้งนี้ คือผมจะนั่งก็นั่งไม่ได้ จะนอนก็นอนไม่ได้ ท้องมันเต็มไปหมด รู้สึกอึดอัดเคืองไปเสียทุกท่า เมื่อนั่งตัวตรงไม่ได้ ผมก็ลองเปลี่ยนมานั่งพิง ก็ยังทรมานตัวเอง เลยเปลี่ยนเป็นท่านอนกางแขน กางขา เรียกว่าท่านอนแบบแผ่สี่สลึงเลยละกัน และก็เป็นแบบนี้ทุกครั้ง ในการกินอาหารจำพวกก้อยเหล่านี้ รู้สึกว่ามันทรมาน ในใจก็หวั่นกลัวเหมือนกันว่า การกินแบบนี้ สักวันกระเพาะของเราจะต้องฉีก ท้องก็จะแตก แต่พอถึงคราวทีไร มันก็จะเป็นเหมือนเดิม ผมกินอาหารแบบนี้เรื่อยมา จนอายุเกือบๆจะเข้าสามสิบปีอยู่แล้ว ตอนนั้นผมได้ประกอบอาชีพหลักคือ เป็นข้าราชการครู และก็ได้แต่งงานมีครอบมีครัวแล้ว ผมได้หันมาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน เอาไว้เป็นจำนวนมาก มองดูราวกับฝูงแร้งฝูงกา สัตว์เหล่านี้ ผมเลี้ยงเอาไว้คอยเชือดกินเป็นอาหารเท่านั้น ในระยะที่ผมเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่นั้น มักจะมีสุนัขของชาวบ้าน มาแอบขโมยกินไก่กินเป็ดอยู่เป็นประจำ หรือบางครั้งก็มาขโมยกัดกินไก่งวงของผม ผมก็จะไปขออนุญาตจากเจ้าของสุนัข เพื่อเอาสุนัขนั้นมาฆ่าให้หนำใจ เจ้าของสุนัขก็อนุญาตให้ผมฆ่าได้ เมื่อเขาอนุญาตแล้ว ผมก็จะปั้นเอาข้าวเหนียวไปวางให้มันกิน ในขณะที่สุนัขกำลังก้มหน้าก้มตากินข้าวอยู่เพลินๆนั้น ผมก็จะเอาอาวุธที่ทำด้วยเหล็กแป๊บประปา มีด้ามเป็นไม้ไผ่ ที่ผมซ่อนไว้ข้างหลังออกมา จากนั้นสองมือของผมก็จับด้ามเหล็กแป๊บอย่างกระชับมั่น ผมคนถนัดมือขวา ก็เลยฟาดเหล็กแป๊บอย่างสุดแรง ลงไปที่ท้ายทอยและกกหูด้านซ้ายของสุนัขเคราะห์ร้ายตัวนั้น วิธีฆ่าแบบนี้ มีแต่ตายกับตาย จะไม่มีคำสั่งเสียเลยสักเอ่งเดียว ผมเริ่มฆ่าสุนัขนี้ ขโมยกินไข่กินไก่เป็ดของผม เรื่อยมาจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คือในปีนั้น อยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่า ปวดหัวด้านซ้าย ด้านเดียวกับที่ผมเอาเหล็กแป๊บตีหัวสุนัขเหล่านั้น แม้ว่าผมจะไปหาหมอที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นคลินิก หรือหมอโรงพยาบาลก็ตาม หมอก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หมอได้ตรวจดูอาการปวดหัวของคุณจนละเอียดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามาจากสาเหตุอะไร แล้วหมอก็ให้ยาแก้ปวดผมกิน แต่พอกินยาแล้ว อาการแก้ปวดก็ไม่ทุเลาลงบ้าง เหมือนกับว่ายานั้นไม่ใช่ยาแก้ปวดแก้ไข้อะไรอีกเลย ต่อมาผมก็หมดปัญญาที่จะไปรักษา เลยปล่อยให้มันปวดอยู่อย่างนั้นเรื่อยมา ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมก็เริ่มปวดหัวมากขึ้น จนบางครั้งคิดว่าหัวจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยล่ะ มันปวดแล้วมันก็หายเอง แต่ผมก็ทนไปสอนหนังสือ ทั้งๆที่ปวดอยู่อย่างนั้น ผมคิดในใจว่า นี่หนอกรรมสนองของเรา เราย่อมได้รับผลกรรมที่ทำมา แม้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันหนึ่งมีสุนัขตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีของชาวบ้านตัวหนึ่ง มาขโมยกินไก่งวงของผม ผมคิดจะฆ่าสุนัขตัวนี้กินให้ได้ จึงไปขออนุญาตเจ้าของสุนัข เจ้าของเขาอนุญาต ผมเลยจัดการมันเสีย พอฆ่าสุนัขตัวนั้นแล้ว ผมก็เอามีดผ่าท้องมัน แล้วเอาเนื้อมาทำเนื้อแห้งย่าง และก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้น ผมได้พบธรรมะชาวอโศก จากชาวชักชวนของคุณเสรี เฉกลาง ให้ไปร่วมงานปลุกเสก ผมเลยตอบตกลงไป ที่ไปเพราะอยากทำอาหารเจกินเอง เพื่อลดความอ้วน ในใจตอนแรกก็คิดว่า น้ำหนักลดพอเหมาะแล้ว ก็จะหันไปกินเนื้อสัตว์เหมือนเดิม แต่พอได้ไปร่วมงานบุญครั้งนั้นแล้ว ก็ได้ไปฟังธรรมะภาคค่ำ เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม ซึ่งท่านเสียงศิลป์เป็นผู้ดำเนินราชการ ว่าปฏิบัติกรทั้งสี่ท่าน ทำบาปกรรมเอาไว้แล้ว ต่างก็ได้รับผลกรรมตามไปตามๆกัน หลังจากที่ผมได้ฟังธรรมะครั้งนั้นแล้ว ผมก็หันกลับมาพิจารณาตัวเองว่า เราทำบาปทำกรรมมามากแล้ว ถ้าขืนทำอีกต่อไป มันก็จะยิ่งมากขึ้น วิบากกรรมเราทำขึ้น มันจะส่งผลมากแค่ไหนก็ไม่อาจจะรู้ได้ ตอนนั้นเรียกว่ากลัวบาปที่หลงไปทำกรรมเอาไว้ในอดีต ยอมรับว่ากลัวมากจริงๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็หันมาถือศีลปฏิบัติธรรม แนวทางที่ชาวอโศกพาทำ คือมาถือศีลทั้งห้าและอบายมุขต่างๆ แล้วเลิกฆ่าสัตว์ เลิกกินเนื้อกินเลือดสัตว์ทุกชนิด โดยคิดว่าถ้ามันตายเพราะไม่ได้กินเนื้อเลือดของเขา ก็จะให้มันตายดูสิ หันมากินมังสวิรัติจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็จะกินมังสวิรัติแบบนี้ไปจนวันตาย นี่คือความตั้งใจอันแน่วแน่ของผม ในเดือนเมษายนของปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ปีเดียวกันกับที่ผมได้หันมาทำธรรมะนั้น เจ้ากรรมนายเวรที่ผมเคยทำเอาไว้มากมาย เขาก็ได้มาปิดหนี้บัญชีกรรมของผม คือผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประชุมกลุ่มกับญาติธรรม ที่อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ในคืนนั้นผมมีอาการไม่สบาย เนื่องจากไส้ไม่ปกติเป็นโรคท้องร่วง ต้องแวะถ่ายอุจจาระตามทางอยู่ข้างทางบ่อยๆครั้ง จนอ่อนเพลีย ในใจก็อยากไปหาหมอที่โรงพยาบาลเหมือนกัน แต่มาคิดดูอีกที หากเราตายขึ้นมา ขอให้เราได้ไปเกิดกับหมู่กลุ่มที่มีมิตรดีสหายดีจะดีกว่า คิดได้แค่นั้นก็กัดฟันฝืนขับรถต่อ มุ่งหน้าไปยังอำเภอหนองบัวแดง อันเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางทันที ในขณะขับรถตามเส้นทางไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้ว ผมก็ได้ขับหลับในอยู่ถึงสี่ครั้ง พอผมรู้สึกตัวว่าตัวเองหลับใน ก็พยายามลืมตาให้กว้างๆ เพื่อกันการหลับใน แต่จะฝืนลืมตาเอาไว้อย่างใด เมื่อถึงวาระที่ต้องชดใช้กรรมแล้ว สุดท้ายก็เผลอหลับเข้าจนได้ คราวที่ห้าผมนี่ลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่ารถมอไซค์มันได้มาวิ่งสู่เลนขวามือ ใกล้จะตกจากขอบถนนไปแล้ว พอเห็นแค่นั้น ผมรู้สึกตกใจมาก ครั้นจะหักรถกลับสู่เข้ามาถนนเลนเดิม ก็กลัวจะเสียหลักพาล้ม ผมจึงขับแฮนด์อย่างกระชับมั่น แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งลงไปยังท้องข้างล่างถนนนั้น ด้วยความเร็วของรถ และพื้นผิวที่มีหลุมบ่อขนาดขรุขระ รถจึงวิ่งไปอย่างโยกเยก และที่ท้องร่องนั้นจะมีปลักควายอยู่หลุมใหญ่ พอรถตกลงไปยังปลักควาย ทั้งรถทั้งคนก็กระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง ผมตกลงไปจากรถ หัวของผมด้านซ้ายที่มันเคยเปิดอยู่เป็นประจำ ก็ได้ไปฟาดกับพื้นดินที่แข็งเป๊ก เหมือนที่ผมเคยเอาเหล็กแป๊บฟาดหัวของสุนัขอย่างแรงในคราวนั้น ผมมึนหัวเกือบเกือบสลบไปเลย แล้วก็เจ็บปวดที่หัวมาก จนต้องนอนเจ็บตัวอยู่ตรงนั้นตั้งนาน กว่าจะลุกขึ้นมาได้ ตามแขนขาตามตัวถลอกปอกเปิก มีเลือดไหลซิบๆอยู่ทั่วตัวไปหมด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาการปวดหัวด้านซ้ายที่ทรมานมานานหลายปีแล้ว มันก็มาเล่นงานเอาคราวนั้นหนัก รถล้มจนหัวฟาดกับพื้นอย่างแรงนี่เอง เสมือนเจ้ากรรมนายเวรเขาจะปิดหนี้ปิดบัญชีกรรมของผม นี่ถ้าผมไม่ได้พบธรรมะ ไม่ได้ถือศีลประพฤติธรรม ผมว่าป่านนี้เจ้ากรรมนายเวรกรรมของเราในอดีตที่เขาทำไว้ในอดีต เขาคงจะมาเอาผมไปถึงตายไปแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้